ลงทุนอะไรดีสำหรับพนักงานประจำที่แค่ทำงานก็จะไม่มีเวลาว่างแล้วนะครับ ฟังคลิปนี้จบการลงทุนจะง่ายขึ้น สิบ เท่า ตัวเลือกแรก ๆ ที่คนสนใจคือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าราคาของที่ดินหรือราคาบ้านนะครับในอนาคตมีแต่สูงขึ้น ผมยกตัวอย่างโซนกรุงเทพกรีฑาก็ได้นะครับ ปัจจุบันราคาบ้านไปไกลมากนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่แบบ สิบยี่สิบ ล้านถึง ร้อย ล้านเลยด้วยซ้ำวิธีที่คนนิยมลงทุนกันมากที่สุด คือการที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสดในการลงทุนแม้แต่บาทเดียว มันคือการไปขอสินเชื่อหรือการกู้ธนาคารนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องออกเงินสักบาทเลย แต่ก็เก็บค่าเช่า ซื้อบ้านมาปล่อยเช่า มีผู้เช่าปุ๊บเราก็เอาค่าเช่าเนี่ยไปผ่อนธนาคาร ทุกอย่างดูเหมือนง่ายเหมือนขายฝันเลย แต่ความจริงแล้วนะครับ มันมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการลงทุนมากมายเช่นเดียวกัน หนึ่ง คือคุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือการคัดเลือกทำเลต่างๆ สอง ในความเสี่ยงที่เวลาถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีผู้เช่านะครับ คุณก็ต้องควักเงินตัวเองในการผ่อนธนาคาร สาม ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นระหว่างทางเนี่ยมันยิบย่อยมากๆ เช่น ค่าส่วนกลาง ค่าภาษีที่ดิน ค่าโอนกรรมสิทธิ์ หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ บางคนนะครับพอหักค่าใช้จ่ายกับรายได้แล้วเนี่ยเผลอๆแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ จะดีกว่าไหมถ้ามีบริษัทที่มาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ทั้งหมดเลย เขาการันตีในเรื่องของผู้เช่าให้คุณตั้งแต่วันแรกนะสองคือเรามีทีมในการคัดเลือกโครงการที่เป็น top brand มหาชน สาม เรามีการการันตีในส่วนของผลตอบแทนหรือค่าเช่าให้คุณเนี่ยตลอดสัญญา สี่ นะครับ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ในส่วนนี้เราจะรับผิดชอบให้ทางคุณทั้งหมด สุดท้ายเมื่อครบสัญญาเรามีการการันตีในการรับซื้อบ้านหลังนี้คืนให้คุณด้วย ดังนั้นเรียกได้ว่าเราช่วยปิดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุนอสังหาให้คุณแทบทั้งหมดเลย สนใจปรึกษาเรื่องอสังหาริมทรัพย์ สามารถทักมาปรึกษาได้ฟรี หรือพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ